สิบห้าบาทสามชุดเต็มเป๋า สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้เจตื่นเช้ามากเลยเพราะว่าอยากจะทำคอนเทนต์ไปตลาดปัฐวิกรณ์ซึ่งมันอยู่ใกล้มากใกล้บ้านเจมากเจไม่เคยไปเลยมันเป็นตลาดมือสองห้าบาทสิบบาทเห็นก็ไปทำคอนเทนต์กันอยากไปบ้างนะคะก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บนึงแล้วก็ไปเจอกันที่ตลาดเลยนะคะวันนี้แบบชอบชอบแล้วชอบ อาบน้ำก่อนนะ อ๋อถึงแล้วคือตรงนี้อ่ะถึงแล้วเนี่ย ตลาดปัฐวิกรณ์ พี่ตั้มยี่สิบบาท
เสื้อผู้ชาย
เออถ้าผู้ชายเผื่อพี่ตั้มแบบอยากได้ โอ้ยเกงยีนถูกอ่ะ ห้า
จ้ะ
มันดอกไปไม่ไหว
เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นไง
มันยังไม่ใช่แนวเราแต่ว่าโอ้เขามานั่งเลือกกันอย่างนั้นเลยอะ ห้าบาทสิบแถมสองจับสิรออะไร มันเป็นความตาดีได้ตาร้ายเสียเหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่าใครมีเซนส์แบบมีเซนส์แฟชั่นเนี้ยเรามาเจ๊ว่าน่าจะได้ของดีเยอะอะบางตัวเรามองไม่เห็นเว้ยแต่แบบคนมีเซนส์เข้ามาเขาได้เว้ยเฮ้ย คือร้อนมากทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาหนึ่งตะกร้าด้วยกันแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะแบบอยากไปดูข้างหน้าด้วยว่าข้างหน้าเขามีอะไรอีกบ้างนะใจตั้งค่ะคุณพี่ค่ะ สิบห้าบาทสามชุดเต็มเป๋าโหคิดถึงเพื่อนสาวเลยอะถ้าเพื่อนสาวมาด้วยไอ้ผู้ไม่แอมมาด้วยนะมันจะต้องแบบอุ้ยพี่ค่ะแน่เลย <laughs> คนละลานตามากเดี๋ยวถ้าเกิดมาตลาดที่เนี่ยมันจะมีมุมที่แบบว่าโหกองเป็นภูเขาเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าอยากไปคุยอะ <laughs> มาตลาดปัดนะมุมมหาชนน่ะมันต้องมุมนู่นศาลพระภูมิที่เขาจะมีการแบบว่าคุยหาขุมทรัพย์กันตรงนู้นเขาเรียกว่าขุมทรัพย์โจรสลัด <laughs> น้องอิดเดี๋ยวแม่จะไปอยู่ตรงนู้นนะแล้วน้องอิดก็รอแม่สักประมาณสองชั่วโมงนะ
กลับบ้านเองเลย
น้องอิดยังบอกว่าได้เลยใช่ไหมน้องอิด <laughs> ชั่วโมงนึงก็ได้อะคนกันเองต่อกันละลานตามากนี่คือตลาดปัฐวิกรณ์ครั้งแรกของเจนะโอ้ยไปนะไปนะ
อ่าอ่า
ไปนะ ยี่สิบนาทีอะเริ่มปึ้ง ยี่สิบนาที เดี๋ยว โหกิโมโนก็มาแบบ
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
ห้าบาท
จริงดิ
เออ สเด็กห้าบาท เอามา <laughs> ที่เขาเอาของมาลงใหม่ใช่ป่ะ ตอนนี้เขาเอาลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตะลุยของใหม่กันว่าเขาเอาอะไรมามั่งอะนะ เผื่อจะเจอของดีๆอะทุกคน แต่มันจะอยู่ใกล้แดดหน่อย ไม่เป็นไร เรายอม อันนี้จะเป็นกองยี่สิบบาทบ้างแล้วนะ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเอวมันใหญ่มากเลยนะน่ะ
เอรูด
อ๋อ เออ เก๋ดี เก๋ดี อันเนี้ยไม่ได้ใส่เอวนะพี่อ้อตัวเนี้ยเอาไว้ใส่ขา เอวเท่าขาเลยอะ
ขาก็ไม่ได้ ยี่สิบบาทกองนี้นะ
A little longer than a few minutes later.
เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวช่วยพี่อ้อเลือกด้วย เฮ้ย ตัวนี้ก็เก๋ดี
โปรโปรใช่ไหม
กระโปรงเฮ้ยแต่เสื้อผ้าเขาเสื้อผ้าเขาโอเคนะ ดูดิแบบคือไม่ไม่ได้แย่อย่างเนี้ยตัวยี่สิบบาทเนี่ยเนื้อผ้าดีมาก แต่งานมันก็จะแบบว่าไม่ใช่มือหนึ่งอะนะมันแบบมือสอง เอาไหม
ค่ะ โคตรร้อนอะพูดเลย ยังไม่ค่อยอยากออกจากกองเลยอะตั้ม <laughs> เอาจ่ายตังค์ให้หน่อย
เอา
ร้อยสี่สิบทางนี้จ้ะ ขอบคุณจ้า ได้มาแล้ว
เป็นไง
ร้อยสี่สิบบาทกุบแต่ว่าถุงผ้าเรามันไม่พอแล้วอะทุกคนเต็มหมดแล้วอะเราต้องใส่ถุงพลาสติกนะยี่สิบสามตัวห้าสิบวะ
ใช่ ได้อยู่นะ
เออ อยากได้ของถูกก็ต้องอดทนรอดเผาต้องไม่ตาย
ได้เหรอ
ได้ฮะ เจมาเจอร้านของมือหนึ่ง ซึ่งแบบ เฮ้ย น่ารัก ดูดิ แต่พี่เขาบอกว่า เฮ้ยที่มันจะถูกหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบมีตำหนิหน่อยๆ เปื้อนฝุ่นอ่ะ มันเปื้อน ก็ต้องเอาไปซัก แต่ว่ามือหนึ่งหมดเลยนะ ดูดิ บางชุดอะจัดชุดมาให้แล้วอะเออ เนี้ย อันนี้ก็จัดชุดมา เนี่ยสองชิ้น
ด้านนี้อ่า
อันนี้เดี๋ยวเจ๊จะซื้อไปฝากทุกคนนะสักขออีกชุดหนึ่งแล้วกันนะพี่ตั้มนะ เผื่อน้องๆที่แบบว่าปลายปลายปีจะมีแบบเทศกาลงานลงงานเลี้ยงงานแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาไปใส่ได้เลยนะตัวนี้ พอร้อนไม่ไหวแล้ว ขอเข้าเซเว่นหาน้ำกินก่อนนะ นี่ข้างปัฐวิกรณ์เลยค่ะ เซเว่นใหญ่เบิ่มมาก
มีตีน้อยด้วยนะ
ฮะ
มีสุกี้ตีน้อยด้วยข้างบน
ไหนใครว่าจะลดน้ำหนัก <laughs> ใครลดน้ำหนักอะ
โอ้ยต้องหลายวัน
ฮะ
มีหลายวันที่ต้องลดได้
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้วันหลังแล้วกันน้องนั่งเห็นน้องลดอะ
เอาเข้าเซเว่นก่อนหาน้ำกินก่อนนเหนื่อย ซื้อของเสร็จแล้วทุกคน ก็จะมีขนมตั้งแต่เดี๋ยวเย็นนี้กลับไปกิน ทำต้มจืดกันนะ แล้วก็โอ้ อันนี้ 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 อันนี้เป็นโฟมก้อนของโปรเทคเซเว่นอาจจะมีขายแค่สูตรเนี้ยน้ำนมข้าวทานาคานะจริงๆว่ามีสองอัน เจ๊ซื้อมาจากโลตัสมันจะมีสองสูตร แต่เนี้ยเป็นน้ำนมข้าวทานาคาขายได้ในเซเว่น คือถ้าเกิดว่าใครที่ตากแดดบ่อยๆ หรือว่าผิวแบบหมองๆคล้ำๆเงี้ย สูตรเนี้ยโอเคมากเลยใช้แล้วแบบผิวมันจะใสแล้วมันจะแบบนุ่มขึ้นจริงๆ แล้วก็อ๋อ อันนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะทุกคน อีกสูตรหนึ่งที่เขามีมันจะเป็นสูตรซากุระทานาคาต้องไปซื้อตามโลตัสบิ๊กซีอันนั้นจะแบบว่ามีทานาคาที่แบบว่าช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดไม่ให้ผิวหมองคล้ำอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีวิตามินซีสำหรับคนที่ชอบแบบผิวขาวผิวใสผิวกระจ่างขึ้นดูมีสุขภาพดีก็จะเป็นสูตรนั้นนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นทานาคากับน้ำนมข้าวคือให้ความชุ่มชื่นด้วยเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าของเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเปิดถุงที่เราซื้อมาที่บ้านกันค่ะ ไป เออ กลับมาแล้วทุกคนโหได้มาเยอะมากเลยอะนี่เตรียมถุงใส่ไปแบบไม่พออ่ะก็เลยต้องรับถุงพลาสติกกลับมาสามถุงกรุบกริบนะคะทุกคนคะเดี๋ยวเรามาเปิดถุงช็อปจากปัฐวิกรณ์กันแต่ตอนนี้เจ๊ว่าเจ๊ก็ร้อนเลยไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะไป อ่านี่ไงอันนี้ไงที่เจ๊บอกว่ามันจะไม่มีขายในเซเว่นนะถ้าเกิดใครอยากลองสูตรนี้ต้องไปดูในโลตัสบิ๊กซีเพราะว่าในเซเว่นจะมีแค่อันเนี้ยสูตรเดียวน้ำนมข้าวธนาคารนะคะตัวโฟมก้อนสมุนไพรโพเทครุ่นนี้เห็นแบบร้อยหกสิบกรัมอย่างเงี้ยนะทุกคนแต่แบบสามสิบห้าบาทเองสองอันเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแบบกลิ่นหอมๆแบบอโรมาอโรมาผ่อนคลายเลยก็ตัวนี้นะผิวกระจ่างใสกลิ่นน้ำหอมโฟมฟึ่มๆอย่างเงี้ยตัวนี้ซากุระธนาคารแต่ว่าเจ๊ใช้ตัวนี้ เหตุผลที่เจ๊ชอบตัวโฟมก้อนสมุนไพรของโพเทครุ่นน้ำนมข้าวธนาคารมากกว่านะเพราะว่าเจ๊เป็นคนที่ผิวแห้งใช่ป่ะแล้วอยากให้ผิวมันนุ่มๆชุ่มๆนะคะตัวน้ำนมข้าวที่เป็นส่วนผสมในก้อนนี้มันก็จะทำให้ผิวแบบว่ามีความนุ่มมีความชุ่มขึ้นนะคะที่สำคัญเลยก็คือเจ๊ชอบกิจกรรม adventure หรือออกไปตากแดดอะไรเงี้ยผิวมันคล้ำมันหมองอ่ะมันก็จะมีตัวธนาคาที่ช่วยทำให้แบบว่าปกป้องผิวจากแสงแดดได้ตัวน้ำนมข้าวก็ทำให้ผิวแบบว่ามีความใสขึ้นกระจ่างขึ้นลดความหมองคล้ำอะไรเงี้ยที่สำคัญเลยก็คือโฟมก้อนสมุนไพรของโพเทครุ่นเนี้ยทั้งสองสูตรทั้งสูตรซากุระธนาคารแล้วก็สูตรน้ำนมข้าวธนาคารนะคือมีวิตามินซีทั้งคู่เลยเด้อมันก็จะทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นลดความคล้ำเสียที่เกิดจากการตากแดดได้นะคะฉะนั้นใครที่แบบว่าตากแดดบ่อยๆหรือออกแดดแล้วผิวคล้ำๆตัวเนี้ยตอบโจทย์มากฟองฟึ่มมากเรียกได้เลยว่าเป็นโฟมก้อนอะแล้วก็มันละลายยากนะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยสบู่มันจะใช้ได้ไม่นานตัวเนี้ยละลายยากจับถนัดมือคือขนาดมันแบบพอถูพอดีกับมือแล้วก็ถูตัวได้สบายๆใช้ได้ทุกสภาพผิวนะไม่ว่าจะเป็นผิวสภาพแบบไหนไม่แห้งไม่เอียดนะคะ เจ๊ขออาบน้ำก่อนนะคะเพราะมันร้อนมากเดี๋ยวไปเปิดถุงกันต่อจ้ะ อาบน้ำเสร็จแล้วเรามาลองชุดกันดีกว่า ก็จะมีอยู่สามถุงด้วยกันถุงเนี้ยกองห้าบาทแล้วก็ถุงเนี้ยมาจากกองยี่สิบบาท แล้วก็อีกถุงนึงก็เป็นถุงมือหนึ่งอันนี้ซื้อมาฝากแฟนเพจนะมีมาห้าหรือหกชุดนี่แหละเจ๊จะลองให้ดูแล้วกันนะว่าแต่ละชุดมันใส่แล้วเป็นยังไงแต่ว่าขออนุญาตเจ้าของในอนาคตไปก่อนแล้วกันนะคะอ่ะแต่ว่าลองถุงห้าบาทก่อนอยากรู้ว่าห้าบาทอ่ะมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะมีสามตัวด้วยกันอ่ะนี้ยีนอันแรกแสกแล้วก็ชุดนี้นะคะอยากลอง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 จริงๆ ทั้งหมดที่เจซื้อมานะมือสองแต่เนี่ยจะเป็นมือหนึ่งนะคะต่อไปเนี่ยที่เจจะลองให้ดูเนี่ยถุงเนี่ยเป็นของมือหนึ่งที่เจซื้อมาฝากสาวๆทุกคนนะใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกกับเจได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ก่อนเราก็แค่คอมเมนต์ว่าเฮ้ยเจ๊คะหนูอยากได้ชุดนี้จะเอาไปใส่ที่อะไรประมาณนี้และชุดแต่ละชุดนะก็มีกันต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะตั้งรหัสให้แล้วกันเนาะพี่น้องกับชุดแรกนะคะ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้าย เอ็ม หก ซึ่งเจ๊ลองให้ดูไม่ได้นะเพราะ เอ็ม หก เนี่ยจะค่อนข้างเล็กนิดนึงก็จะเป็นชุดแบบโอ้โหชุดไปงานเลี้ยงเลยอะทุกคนน่าจะแบบสาวๆว่าใส่ได้เอวไม่เกินยี่สิบหกมันก็จะมีซับในมาให้ด้วยนะอันนี้จะเป็น เอ็ม หก นะคะอันนี้อันนี้ เอ็ม ห้า อันนี้ เอ็ม หก อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เจ๊ซื้อมานะคะเดี๋ยวนี้ก็คือทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ช็อปมานะคะทั้งของตัวเองแล้วก็ของที่มาฝากด้วยนะคะพูดเลยว่าตลาดปัฐวิกรณ์สนุกมากเจ๊ว่าเจ๊จะกลับไปอีกคราวนี้จะต้องพาน้องๆไปด้วยมีเพื่อนสาวไปช็อปมันจะยิ่งสนุกแน่นอนแล้วค่ะทุกคนอ๋อแต่อย่างหนึ่งถ้าเกิดใครไปตลาดปัฐวิกรณ์นะสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือหนึ่งหน้ากากอนามัยต้องมีอยู่แล้วใช่ป่ะสองถ้าเกิดว่ามีพัดไปด้วยก็จะดีนะคะความร้อนมากทิชชู่ซับเหงื่ออะไรประมาณนี้นะแล้วก็อย่าลืมทากันแดดไปด้วยนะคะเพราะว่าแดดร้อนมากคลิปนี้มาดามมาขอลาไปก่อนหวังว่าจะชอบคอนเทนต์นี้กันนะคอนเทนต์ไปช้อปปิ้งถ้าเกิดว่าใครมีพิกัดช้อปปิ้งที่แบบถูกและดีหรือว่าพิกัดช้อปปิ้งที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์บอกเจมาได้เจจะได้ไปทำคลิปอีกนะคะเจว่ามันก็สนุกดีนะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไปนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของเจ๊ค่ะลาไปกันค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะใครอยากได้นะอย่าลืมนี่